สุขอุราที่ได้มาพบกันเจอใจโยพร้อมกันใช่
อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาจัดโครงการฝึกอบรมจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านแก่ราษฎรอาสาสมัครในพื้นที่ตำบลโคกกลอยจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบคน นายสุรินทร์เพชรสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านที่โรงเรียนวัดไตรมาสถิตตำบลโคกกลอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาโดยจัดให้มีการฝึกอบรมในระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งมีราษฎรอาสาสมัครในพื้นที่ตำบลโคกกลอยอำเภอตะกั่วทุ่งจำนวน สิบสี่ หมู่บ้านเข้าร่วมการฝึกอบรมจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน นายมานะจรุงเกียรติขจรนายอำเภอตะกั่วทุ่งกล่าวว่าการฝึกอบรมจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้ราษฎรอาสาสมัครในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาในหมู่บ้านและชุมชนของตนเองและเพื่อให้ราษฎรอาสาสมัครเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจในการรักษาความสงบเรียบร้อยของชุมชนตามขนบธรรมเนียมหรือประเพณีของชุมชนและการจัดการฝึกอบรมในครั้งนี้ได้จัดขึ้นเพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลและจังหวัดพังงาตามยุทธศาสตร์ของกรมการปกครองซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญในการปกป้องสถาบันสร้างความสงบสันติและความสามัคคีเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพังงาอยู่ดีกินดีอย่างยั่งยืนโดยได้รับความร่วมมือจากกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สองห้า อำเภอตะกั่วป่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรโคกกลอยและข้าราชการฝ่ายปกครองจากอำเภอตะกั่วทุ่งร่วมเป็นวิทยากรในการฝึกอบรม